สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาสรุปประเด็นร้อนครับ เชลซีเอาชนะจุดโทษแอสตันวิลล่าผ่านเข้ารอบ สี่ ฟุตบอลคาราบาวคัพได้สำเร็จนะครับ ต้องชื่นชมเกปาอาริซาบาลากาที่เป็นฮีโร่อีกแล้วในการเซฟจุดโทษ แล้วก็มีนักเตะหลายคนที่เล่นดีแล้วก็เล่นไม่ดี เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์มาเจาะหลังเกมกัน ซึ่งคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนไปด้วยเลยละกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนละกันนะครับ เริ่มจากนี่เลยครับ ถ้าเกิดใครรู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดหลัง ปวดเอว ปวดเข่านะฮะ ขอให้นึกถึงกระเบนเหน็บได้เลยนะครับ ใช้งานดีจริงนะครับ แล้วก็มีสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อไปหาซื้อกันได้การันตีคุณภาพเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ JIB ครับ ร้านขายอุปกรณ์ IT ชื่อดังนะครับ สั่งครบ สามพัน บาทขึ้นไปในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยมีสั่งมีส่งด่วนภายใน สาม ชั่วโมงด้วยนะฮะ ช็อปสะดวกปลอดภัยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท JIB ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สั่งปุ๊บ ส่งปั๊บ การันตีคุณภาพเช่นกัน อุปกรณ์ stream ของผมหลายๆอย่างใช้มาจากของ JIB นั่นเองนะครับ มา มาดูกันดีกว่าครับ ประเด็นร้อนเกมนี้นะครับ เอารายชื่อที่โทมัส ทูเคิลประกาศออกมาก่อนละกันนะครับ ก็ rotation เยอะมากนะครับวันนี้ซึ่ง เกมในครึ่งแรกเนี่ย ทูเคิลเหมือนกับว่าเล่น สอง แผนครับ ระหว่าง สาม ห้า สอง กับ สี่ สาม สาม เป็นยังไง เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแต่ดูรายชื่อก่อนละกันนะครับ ก็มีเกปาอาริซาบาลากาเป็นผู้รักษาประตูกองหลังเนี่ยมีมาลองซา เทรเวอร์ชาโลบา รีสเจมนะฮะ กองกลางเป็นพวกโรเบนลอฟตัชชีก ซาอุนยีเกส เอ็นโกโลกองเต้ได้ลงมาเอาความฟิตหน่อยก่อนเจอซิตี้สัปดาห์นี้ แล้วก็วิงแบ็กเป็นเบนชิลเวลกับคาลัมฮัสซันโอดอย ส่วนตัวรุกครับเป็นตีโมแวร์เนอร์กับฮาคิมซีเยกนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย สลับแผนยังไง คือในครึ่งแรกอ่ะ ช่วงที่เชลซีพยายามบิวอัพหรือว่าขึ้นเกมเนี่ย เล่นแบบนี้ครับ เจมเหมือนเป็นแบ็คขวา ชาโลบา มาลองซา แล้วก็ชิลเวล ส่วนโอดอยเติมขึ้นสูงครับ feel ประมาณนี้ครับ เหมือนเล่นเป็น สี่ สาม สาม ช่วงที่เชลซีกำลังขึ้นเกมครับ และเมื่อวานนี้กลางรับไม่ใช่กองเต้ครับ แต่ว่าเป็นโรเบนลอฟตัชชิก ยืนเป็น holding midfield แล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีทีเดียวนะครับ ซึ่งหลายๆจังหวะนะครับ เบนชิเวลจะเติมเกมขึ้นไปสูงเพื่อไปช่วย แต่โอดอยอ่ะจะสูงกว่านิดนึงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เห็นว่า เฮ้ย ช่วงขึ้นเกมมันดูเหมือนหลังสี่จริงๆนะแล้วก็ตรงซีเยกกับแวร์เนอร์สลับกันครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวคนนึงฉีกออกข้างเดี๋ยวคนนึงอยู่ตรงกลางแต่ว่าเวลาเกมรับเนี่ย shape การยืนเกมรับคือหลังสามครับแบบนี้ครับก็ตามสูตรดั้งเดิมของเรานะครับก็จะเป็นชาโลบาริสเจมซึ่งเล่นเซนเตอร์ตัวขวาได้แล้วก็มีมาลองซาคู่หน้าเป็นซีเยกกับแวร์เนอร์เกมรับจะเล่นแบบนี้ชัดซาอูลเป็น box to box ตัวซ้ายกองเต้ box to box ตัวขวาแล้วก็โอดอยกับชิเวลก็จะลงมาช่วยเกมรับสลับกันไปมาเลยครับ สี่ สาม สาม กับ สาม ห้า สอง ไม่แน่ใจว่าเป็นการลองแผนก่อนเจอกับซิตี้สัปดาห์นี้หรือเปล่าซึ่งจริงๆ สาม ห้า สอง เนี่ยเกมที่เจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ช่วงครึ่งหลังพอเปลี่ยนเอากองเต้ลงมาก็เล่นแผนนี้เหมือนกันนะครับอันนี้คือวิธีการเล่นของเชลซีภาพรวมเนี่ยต้องบอกครับว่าครึ่งแรกเกมค่อนข้างเหนื่อยๆนะครับเหนื่อยมากชวนง่วงอยู่เหมือนกันแล้วก็โอกาสของทั้งสองทีมไม่ค่อยเยอะครับคือผมต้องบอกว่าการที่ rotation เยอะทั้งคู่เนี่ยวิลล่าเขาก็ rotation เยอะนะครับแอสตันวิลล่ามีการเปลี่ยนนักเตะผมว่าก็เกินครึ่งทีมเหมือนเชลซีนะ แต่จังหวะที่ต้องบอกว่าจะแจ้งสุดเนี่ยเป็นฝั่งวิลล่ามากกว่าด้วยนะครับเป็นลูกหลุดเดี่ยวของอาร์เชอร์ครับกองหน้าดาวรุ่งของทางแอสตันวิลล่าเล่นดีทีเดียวครับชื่อว่าคาเมรอนอาร์เชอร์หลุดเดี่ยวไปแล้วก็ยิงไปติดเซฟเกป้าออกมาปิดมุมไวครับลูกนี้ครับโดนหน้าอกซึ่งบอลยังไปเข้าทางนักเตะของวิลล่านะฮะแล้วก็ตามซ้ำแต่ว่ารีสเจมสกัดออกจากเส้นได้แบบโอ้โหหวุดหวิดเลยครับไม่งั้นช่วงท้ายครึ่งแรกเชลซีอาจจะเป็นฝ่ายตามหลังก็ได้ ครึ่งแรกก็เลยจบแบบ ศูนย์ศูนย์ นะครับครึ่งหลังเนี่ยโทมัสทูเคิลมีการแก้เกมครับอ่ะกองเต้ความฟิตเรียกเพียงพอแล้วนะครับก็พักกองเต้ส่งเอาเมสันเมาส์ลงมาแล้วพอเมสันเมาส์ลงมาทีนี้ครับเชลซีไม่ได้สลับระหว่าง สี่ สาม สาม กับ สาม ห้า สอง แล้วแต่จะสลับกันระหว่าง สาม ห้า สอง กับ สาม สี่ สาม เล่นยังไงอ่ะผมอธิบายให้ดูนะครับพอเอาเอ็นโกโลกองเต้ออกถูกไหมครับส่งเอาเมสันเมาส์ลงมาซึ่งเมาส์ลงมาเนี่ยได้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับก็พอเมสันเมาส์ลงมานะครับช่วงที่เล่นเกมรับก็จะยืนเหมือนเป็น สาม ห้า สองเนี่ยนะครับเมาส์ก็ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางแต่พอขึ้นเกมรุกขึ้นมาเนี่ยเมาส์ก็จะขยับสูงบางทีซีเยกอยู่ตรงนี้แวนเนอร์แบบนี้บ้างนะครับยืนเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง ในบางจังหวะโดยเฉพาะเวลาเล่นเกมรุกแต่พอเกมรับก็เหมือนที่บอกครับเมาส์ก็ถอยลงมาเหมือนเป็น สาม ห้า สอง วันนี้โทมัสทูเคิลค่อนข้างมีการลองแผนลองแท็กติก ในเกมนี้เยอะมากเหมือนกันนะครับแล้วก็เกมครึ่งหลังเชลซีดูดีขึ้นจริงๆครับไม่รู้ว่าโทมัสทูเคิลไปกระตุ้นอีท่าไหนล่ะแต่เล่นดีขึ้นจริงนะครับ speed บอลไวขึ้นสร้างโอกาสได้มากขึ้นแล้วก็เชลซีมาได้ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับนาทีห้าสิบ สิบสี่ เป็นจังหวะที่เหมือนลูกที่เชลซียิงเซนิตเลยอะที่เดฟเติมขึ้นมาแล้วก็เปิดให้ลูกากูหม่ง แต่ว่าอันนี้เป็นริสเจมครับเติมขึ้นมานะครับเซนเตอร์ตัวขวาแล้วก็ตีโมไวเนอร์อยู่ในกรอบเขตโทษพอดีก็โยนเข้าไปนะครับอยู่กับเบนชิลเวลแล้วก็แวร์เนอร์ลูกนี้ หม่งเป็นประตูครับผู้รักษาประตูเจสเตียปัดไม่ออกนะครับช่วยให้เชลซีขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ก็แวร์เนอร์ยิงได้แล้วนะครับแฟนๆก็โอ้โห ดีใจกันมากคือตอนที่แวร์เนอร์ไปดีใจ บริเวณใกล้ๆมุมธงเนี่ยโอ้โหแฟนบอลดูแบบสะใจแล้วก็ตะโกนตีโมตีโมโหแล้วก็ร้องเพลงให้แวร์เนอร์กันเต็มที่ครับคือ เป็นหนึ่งในนักเตะที่แฟนเชลซียังให้กำลังใจ ตลอดเวลานะครับสำหรับตีโมแวร์เนอร์ก็ยินดีกับแวร์เนอร์เลยครับที่ครึ่งแรกอาจจะเงียบๆไปหน่อยครับเพราะว่าเชลซีไม่ค่อยมีโอกาสด้วยแต่ครึ่งหลังก็ยิงประตูได้ดีใจกับแวร์เนอร์ด้วยนะครับแต่ว่าเชลซีนำแค่สิบนาทีครับ นาทีหกสิบสี่มาโดนตีเสมอครับเป็นจังหวะที่วิลล่าเนี่ยเหมือนเขาคิดในใจเองเปิดหม่งมาข้าเปิดหม่งกลับไม่โกงนะครับวิลล่าเปิดจากกลับขวาครับแล้วก็เป็นอาร์เชอร์นี่แหละครับหม่งเข้าไปลูกนี้โอ้โหหม่งเสียบคานเกป้าอารีสบาลากาหมดสิทธิ์เซฟครับลูกนี้ไม่ต้องไปโทษใครครับมันหมดสิทธิ์เซฟจริงๆคือเป็นจังหวะที่ผมว่าครึ่งแรกแนวรับเชลซีทำได้โอเคแล้วนะแต่ครึ่งหลังพอพลาดทีเดียวครับปล่อยให้เขาครอสง่ายแล้วก็ประกบหลวมทีเดียวอะ ทีเดียวเลยครับเสียประตูนะครับตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งพอเสียประตูเนี่ยโทมัสทูเคิลต้องมีการแก้เกมครับมีการส่งเอาพวกรอสบาร์คลีย์ลงมาซึ่งก็เล่นใช้ได้ ส่งโรเมลูลูกากูลงมาเก็บบอลนะครับซึ่งเชลซีมีโอกาสจะยิงประตูชัยหลายทีเหมือนกันแต่ไม่คมครับไม่ผ่านเซฟของเจสเตียผู้รักษาประตูวิลล่าทำให้จบเกมเสมอหนึ่งต่อหนึ่งครับไม่มีต่อเวลาพิเศษไปดวลจุดโทษกันเลยนะครับช่วงดวลจุดโทษเนี่ยเอาเรียนตามตรงนะ ปีเตอร์โบ๊ท ไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานครับว่ามั่นใจว่าทีมชนะ <laughs> คือไม่ใช่แบบว่าอพอชนะแล้วเราค่อยมาบอกว่าเรามั่นใจนะแต่อันนี้คือเรามั่นใจจริงๆเพราะอะไรเพราะเราเชื่อใจเกป้าอารีสบาลากาเราเห็นเขาเป็นฮีโร่ตอนนัดชิงยูฟ่าซูเปอร์คัพลงมาเซฟจุดโทษไปแล้วแล้วเกป้าวันนี้ในเกมก็เหนียวครับลูกที่โดนยิงเข้าก็หมดสิทธิ์เซฟอ่ะ แล้วจุดโทษเนี่ยเกป้า stat ดีมากผมก็มั่นใจว่าเกป้าช่วยทีมได้นะครับช่วงยิงครับวิลล่าได้ยิงก่อนนะครับคนแรกไม่พลาดแล้วก็เชลซีลูกากูก็ยิงไม่พลาดนะครับคนที่สองเนี่ยของวิลล่าแอชลียังนะครับอาจารย์ยังยิงชนคาน เมสันเมาส์ยิงไม่พลาดนะครับแล้วก็คนที่สามของวิลล่าครับชื่อว่านากัมบ้ายิงไปติดเซฟเกป้าอารีสบาลากาช็อตนี้แหละครับคือนากัมบ้าเนี่ยยิงไปทางซ้ายมือของเกป้าล้มตัวปัดเอาไว้ได้โอ้โห สุดยอดว่ะเรื่องจุดโทษต้องให้แกว่ะนะเป็นทั้งผู้รักษาประตูเป็นทั้งโค้ชครบเครื่องจุดโทษก็เหนียวอีกนะครับเกป้าเซฟได้แล้วก็บาร์คลีย์ก็ยิงไม่พลาดตอนนั้นเชลซีได้เปรียบมากแล้วได้เปรียบสุดๆนะฮะแล้วคนที่สี่ของวิลล่าก็ไม่พลาดครับแต่ว่าเชลซีมีแอบเสียวครับเบนชิลเวลยิงไปชนคานนะครับต้องไปลุ้นคนสุดท้ายซึ่งของวิลล่าคนสุดท้ายเขาไม่พลาดริสเจมส์นะครับเป็นคนรับหน้าที่สังหารคนสุดท้ายแล้วก็ยิงเต็มข้อครับลูกนี้ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เซฟนะครับช่วยให้เชลซีชนะจุดโทษแอสตันวิลล่า สี่ต่อสาม นะครับหลังจากที่ใน เก้าสิบ นาทีเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ก็เป็นเชลซีผ่านเข้ารอบต่อไปเข้ารอบ สี่ นะครับซึ่งจับสลากเชลซีเจอกับทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็พอจบเกมเนี่ยแป๊บเดียวครับทาง Twitter ของคาราบาวครับเขาก็มีการจับสลากทันทีเลยนะครับผมก็เข้าไปดูแป๊บหนึ่งก็โอเคเจอเซาท์แฮมป์ตันเล่นในบ้านก็โอเคอยู่ครับถึงแม้จะเป็นทีมพรีเมียร์ลีกด้วยกันแต่อย่างน้อยๆก็เล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับก็เดี๋ยวเชียร์กันต่อนัดหน้านะครับซึ่งผ่านเข้ารอบนะฮะแม้ว่ารายการนี้จะไม่ใช่รายการที่ใหญ่เท่า เอฟ เอ คัพหรือว่ารายการอื่นๆแต่เข้ารอบผมมองว่าเป็นเรื่องดีนะเพราะอะไรมันยังไงก็ตามครับถึงจะไม่ใช่ trophy ที่สำคัญมากแต่มันก็นับเป็น trophy ในแชมป์เมเจอร์เหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งคือถ้ายิ่งเข้ารอบไปเรื่อยๆมันจะเป็นโอกาสให้พวกนักเตะหลายๆคนได้ลงเล่นครับคนที่ไม่ค่อยได้โอกาสในบอลลีกอย่างเกป้าเนี่ยอย่างซาอูลลอฟตัสชีกบาร์คลีย์พวกเนี้ยเราจะได้เห็นนักเตะเหล่านี้เล่นบ่อยๆเพราะฉะนั้นผมมองว่าเข้าไปผมดีใจนะครับผมไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเพิ่มโปรแกรมผมไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะฮะทีนี้ครับเรามาดู ห้า ประเด็นร้อนของเกมนี้ดีกว่าที่ Petr Boat คัดมาฝากเอาแบบเนื้อๆนะไม่เอาแบบหยิบย่อยเอาแบบเน้นๆเลยนะครับเรื่องแรกซาอูลยีเกสนะครับซาอูลยีเกสนะครับนักเตะใหม่ของเรานะครับตอนที่เดบิวต์นัดแรกกับเชลซีก็เจอวิลล่าเนี่ยนะครับวันนั้นเล่นไม่ออกครับแล้วก็พลาดเยอะเกือบเสียประตูจนโทมัสทูเคิลต้องเปลี่ยนออกช่วงพักครึ่งถูกไหมวันนี้ผมว่าซาอูลเล่นดีขึ้นดีกว่านัดแรกชัดเจนครับคือถามว่าเล่นถึงขั้นว้าวโอ้โหเด่นที่สุดในแดนกลางแบบนั้นไหมต้องต้องบอกว่าไม่ได้ถึงกับเด่นเวอร์แต่ผมว่าดีขึ้นจากนัดแรกนะครับให้แบบว่ากลางๆทรงๆนะครับสำหรับซาอูลยีเกสนั้นเนี้ยดูเริ่มจับจังหวะกับบอลอังกฤษได้ดีขึ้นสถิติของซาอูลวันนี้ tackle สี่ครั้งเลยนะครับเข้าปะทะสำเร็จเนี่ยมากที่สุดในทีมด้วยตัดบอลหนึ่งครั้งมีจ่าย key pass หนึ่งครั้งแล้วก็โอกาสยิงประตูเนี่ยสามครั้งเพราะว่าซาอูลจะเป็น box to box ตัวซ้ายไงมักจะแลบเข้าไปในกรอบเขตโทษหลายๆครั้งนะครับมีมงนะครับมียิงติดบล็อกอะไรพวกนี้นะครับผมถือว่า ไม่ได้ถึงกับดีเวอร์แต่ผมมองว่าเป็นนิมิตหมายเชิงบวกที่อย่างน้อยเล่นดีกว่านัดแรกซึ่งให้เวลาซาอูลปรับตัวไปเรื่อยๆเดี๋ยวน่าจะมีอะไรที่เป็นผลงานรูปธรรมชัดเจนมากยิ่งขึ้นสู้ๆนะครับสำหรับซาอูลยีเกสนะครับ อันนี้คือประเด็นแรกประเด็นที่สองครับคือฟอร์มของคนนี้ครับโอ้โห รูเบนลอฟตัสชีกวันนี้เล่นดีมากช็อกเป็นคนที่เซอร์ไพรส์ที่สุด ในนัดนี้นะครับคือตอนแรกเห็นรายชื่อประกาศออกมานึกว่าเล่น สาม สี่ สาม หรือว่า สาม สี่ สอง หนึ่ง แล้วก็ชีกกับซีเยกน่าจะยืนทำเกมรุกหลังแวร์เนอร์ตอนแรกคิดแบบนี้ไงแต่พอเล่นจริงเนี่ยทูเคิลเอาลอฟตัสชีกยืนเป็น holding midfield ครับยืนห้อยต่ำสุดเลยอะ ยืนลึกสุดเลยซึ่ง มันก็ไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของลอฟตัสชีกถูกไหมครับเพราะว่าชีกเนี่ยเป็นเบอร์แปด มากกว่าแปดกึ่งสิบมากกว่านะครับไม่ใช่เบอร์หกแต่นัดนี้เล่นดีครับทั้งในเรื่องของการ เวลาโดน pressing เนี่ยวันนี้วิลล่าเขา press สี่ตัวบนเลยนะครับเพราะว่าเขาเล่นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง สี่ตัวบนเขา press หมดเลยแล้วลอฟตัสชีกแกะเกม pressing ได้ดีอ่ะคือ เป็นนักเตะที่ สไตล์การเล่นดูอาจจะดูช้าๆแต่พอใช้เทคนิคความสามารถเฉพาะตัวผสมกับความแข็งแกร่งในการเลี้ยงบอลหลบคู่ต่อสู้เนี่ยโอ้อันนี้คือเป็นจุดเด่นของลอฟตัสชีกเลยนะครับใช้ความแข็งแกร่งผสมเทคนิค แล้วก็เลี้ยงเอาตัวรอดพื้นที่แคบๆได้ดีวันนี้รูเบนลอฟตัสชีกเป็นนักเตะเชลซีที่เลี้ยงบอลสำเร็จเยอะสุดในเกมเลยครับห้าครั้งครับ เลี้ยงผ่านนะไม่ใช่พยายามเลี้ยงด้วยเลี้ยงผ่านครับห้าครั้งมากที่สุดของเชลซีแล้วไม่ได้แค่เลี้ยงอย่างเดียวครับวันนี้สร้างโอกาสได้สามครั้งมากที่สุดของเชลซีเหมือนกัน ลอฟตัสชีก key pass เยอะสุดแล้วก็เลี้ยงบอลเยอะสุดด้วยนะครับเข้าปะทะหนึ่งครั้งตัดบอลหนึ่งครั้งเรื่องของเกมรับอาจจะไม่ได้เด่นมากครับเพราะเหมือนที่บอกว่ามันไม่ใช่งานถนัดของเขาอะแต่ในแง่ของการขึ้นเกม อะไรต่างๆอุ้ยวันนี้ชีคดีว่ะถ้าจะให้ตำหนิก็ตำหนิแค่อย่างเดียวคือช่วงต้นเกมมีออกบอลช้าไปบ้างแต่พอเล่นไปเล่นมาเริ่มดีขึ้น ผมว่านัดนี้พอลอฟตัสชีคเล่นแบบนี้โอ้ผมว่าโทมัสทูเคิลยิ้มครับ ถือว่าทีมจะได้มี option เพิ่มเติมนะครับเช่นโอ้โหบอลถ้วยลีกคัพ เอฟ เอ คัพเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแบบให้จอจินโญ่หรือโควาซิกคนใดคนหนึ่งต้องลง อีกแล้วนะครับคือพักได้เอาชีคยืนตำแหน่งนี้ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับวันนี้ถือว่า น่าประทับใจจริงๆรอสบาร์กลีย์ที่ลงมาก็ดูดูดุดันดีเหมือนกันแต่ชีคเนี่ยยืนตลอดเก้าสิบนาทีนะครับเล่นดีถือว่าสอบผ่านเลยครับฟอร์มของโรเบนลอฟตัสชีควันนี้นะครับ อ่ามีคนที่เล่นใช้ได้อีกคนหนึ่งนะครับผมว่าเป็นเทรเวอร์ชาโลบาคือครึ่งหลังเนี่ยเทรเวอร์ชาโลบาก็มีช็อตพลาดนะครับซึ่งลูกที่เสียประตูตีเสมอก็ยืนประกบห่างไปนิดนึงแต่ว่ามันต้องรับผิดชอบร่วมกันครับกราบซ้ายก็ปล่อยให้เปิดง่ายเซนเตอร์ตัวกลางกับตัวขวาก็ยืนกันสื่อสารกันไม่ดีก็มีพลาดตอนที่เสียประตูตีเสมอแต่ถ้าตัดช็อตนั้นไป ตัดช็อตนั้นไปดูองค์รวมทั้งเกมโดยเฉพาะในครึ่งแรก ครึ่งแรกชาโลบาเด่นสุดเลยนะครับ คือชีคเนี่ยก็เด่นครึ่งแรกแล้วนะแต่ถ้าเอาเทียบครึ่งแรกอย่างเดียวชาโลบาเด่นกว่าอีกเพียงแค่ชีคครึ่งหลังก็ยังเล่นดีอยู่จนกลายเป็นถ้าเทียบกันแล้วชีคดูดีกว่าแต่ชาโลบาครึ่งแรกโอ้โห เล่นมั่นใจ จังหวะที่ต้องตัดสินใจว่าข้าจะวิ่งถอยหลังเพื่อ คุมเชิง หรือข้าจะวิ่งออกไปตัดบอลเนี่ยโอ้โหจังหวะการตัดสินใจเทรเวอร์ชาโลบาดีมากครับในครึ่งแรกสกัดสวยๆหลายทีเล่นได้ค่อนข้างนิ่งกล้าพาบอลขึ้นมาข้างหน้าด้วยคือวางบอลพวกนี้อาจจะยังสู้พวกซิลวาพวกคริสเซนเซนไม่ได้แต่การกล้าพาบอลขึ้นมาโอเคทีเดียวเลยครับเทรเวอร์ชาโลบาผมว่า ปั้นยาวๆครับเด็กคนนี้ก็ ใน ในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยเชลซีมีห้าคนที่เป็นเซนเตอร์อาชีพซีซั่นนี้ผมว่า ผมว่าเทรเวอร์ชาโลบาน่าจะได้โอกาสเยอะนะครับคือผมว่าเด็กคนนี้มันมีแววจริงว่ะคืออายุประมาณเนี้ยยี่สิบสองแต่ประสบการณ์กับการไปเล่นยืมตัวมาแล้วก็ไปเล่นลีกสูงสุดในฝรั่งเศสมาปีนึง ดูนิ่งใช้ได้ดูนิ่งใช้ได้ผมว่า สัก สองสาม ปี ถ้ายังรักษามาตรฐานแบบนี้ได้มีโอกาสเป็นตัวจริงได้เหมือนกันครับสำหรับเทรเวอร์ชาโลบาส่วนครึ่งหลังก็มันมีผิดพลาดก็เกิดขึ้นได้ครับเราใช้กองหลังเซตที่ ไม่ใช่ชุดตัวหลักด้วยครับก็เป็นชาโลบามาลองซาแล้วก็ริสเจมถูกไหมครับมันก็มีผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับแต่โดยรวมผมให้สอบผ่านนะชาโลบานะครับประเด็นร้อนข้อที่สี่ครับคือมาลองซาครับเซนเตอร์ตัวซ้าย ชาโลบาดูดีทีเดียวแต่มาลองซายังไม่ผ่านครับถ้าว่ากันตามตรงกับบทบาทเซนเตอร์ตัวซ้าย นะคือในครึ่งแรกเนี่ย อ่ามีโดนใบเหลืองแต่ว่าไอ้ที่โดนใบเหลืองผมว่ามันเป็นเพราะเพื่อนเพื่อนเล่นเสียแล้วตัวเองต้องตัดบอล นะครับผมไม่ได้ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรกับการโดนใบเหลืองนะแต่ว่า กับเรื่องของการ ขึ้นเกมการออกบอลขึ้นหน้าเนี่ยผมว่ามาลองซายังขาดความละเอียด ยังขาดความละเอียดในการขึ้นเกมเวลาบิวอัพทำให้บางทีโดนวิลล่าเขาตัด แล้วเขาโต้ เชลซีต้องมีการเบรกเกมนะครับแล้วก็เรื่องของเหลี่ยมเกมรับเนี่ยก็ยังมีมีไม่นิ่งอยู่บ้างนะครับคือถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัดเนี่ยชาโลบาเล่นดีกว่ามาลองซา ผมว่ามาลองซาจริงๆถามว่ามันมีช็อตที่มันมีแววไหมก็มีนะเว้ย ช็อตมีแววเพียงแต่ว่ามันยังขาดความเนียน ความละเอียดในการเล่นอย่างสิบช็อตเนี่ย มันอาจจะมีสัก ห้าหก ช็อตที่ว้าวแต่อีกสี่ช็อตอ่ะ ไม่ใช่ไม่ว้าวนะแต่เหวอเลย <laughs> เข้าใจไหมครับมันครึ่งๆอ่ะมันยังขาดความเสถียรน่ะผมว่ามีแววนะแต่แต่ต้องปล่อยยืมตัวว่ะผมว่ามาลองซา มกราคมอาจจะต้องหาโอกาสปล่อยยืมตัวไปเก็บประสบการณ์เพิ่มเติมก่อนครับไปเอาความเนียนหน่อยอนาคตยังไม่แน่แต่ถ้านับตอนนี้ผมว่า ผมว่าเขาคือเซนเตอร์เบอร์หก นะครับของเชลซียังยังสู้เทรเวอร์ชาโลบาไม่ได้นะครับสำหรับมาลองซาแต่ว่าเราให้เวลาเด็กอยู่แล้วครับไม่ไม่ได้รีบร้อนเกินไปอาจจะต้องปล่อยยืมตัวเฉยๆนะครับแล้วก็ประเด็นร้อนข้อที่ห้านะครับคือคอลัมฮัสสันโอดอยครับวันนี้ก็เล่นยังไม่ดีครับคือถามว่าได้บอลเยอะไหมได้ขึ้นเกมกลับขวาเยอะไหมเยอะครับโอดอยขึ้นเกมกลับขวาเยอะมากแต่พอถึงจังหวะที่ต้อง ดวลหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยติดเลี้ยงมากไปนิดนึงจังหวะควรรีบครอสควรรีบตัดสินใจไม่ดีมีช่วงท้ายเกมอ่ะได้หลุดขึ้นมาควรต้องรีบเปิดไม่เปิดบางจังหวะลูกากูแวร์เนอร์อยู่ในกรอบพร้อมกัน เลี้ยงติดเขาเสียบอลซะอย่างนั้นนะครับก็โอ้โอดอยเป็นอีกคนหนึ่งที่ ผมแม่งโคตรเอาใจช่วยเลยนะ นะครับแต่ต้องยอมรับว่าวันนี้ก็ยังเล่นไม่ดีครับสำหรับโอดอยเป็นอีกหนึ่งคนที่ มกราคมไม่แน่เว้ย ปล่อยยืมตัวผมว่าไม่แน่เผื่อๆโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อาจจะกลับมาหาอีกรอบหนึ่งก็ได้แล้วถ้าเกิดเชลซีมกราคมมีการเสริมทัพเพิ่มเติมอ่ะอย่างเช่นชูสกุนเด้ที่แมตต์ลอบอกว่าเชลซีก็ยังจะเอาเนี่ย ถ้าได้ขึ้นมาผมว่าอาจจะลองปล่อยยืมโอดอยก็ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับคือ โอดอยเนี่ย มันมันถ้าถามผมผมว่าเขาขาดความต่อเนื่องในการลงสนามอย่างแรกอย่างที่สองคือเรื่องของตำแหน่งที่บางทีเดี๋ยววิงแบ็กเดี๋ยวปีกอย่างที่สามคือเรื่องของ ทัศนคติในสนามที่ผมว่ายังต้องปรับอยู่เรื่องของภาษากายอะไรพวกนี้ซึ่งมีแววไหมมีแววแววดีกว่ามาลองซาเยอะด้วยครับแต่พื้นที่สุดท้ายมัน มันมันยังไม่ผ่าน ผมว่าต้องไปเก็บประสบการณ์ว่ะโอดอยอยู่กับเชลซีต่อในเรื่องของ squad depth มันก็ดีครับแต่ว่าในเรื่องของโอกาสลงสนามถ้าอยู่ต่อผมว่าโอกาสพัฒนาหรือว่ารีดรีดศักยภาพออกมาเนี่ยมันก็จะยากนิดนึงนะครับมกราคมไม่แน่เหมือนกันนะครับแล้วก็นัดนี้เอาจริงๆถ้าเกิดถามผมว่ามีประเด็นอื่นแถมให้ไหมก็อาจจะเป็นเรื่องของ squad depth นะฮะที่ผมว่า จริงๆเชลซีอ่ะมีนักเตะ เพียงพอสำหรับการ rotation สิบเอ็ด คนได้เลยนะแต่ผมว่า ถ้าถึงขั้นแบบเปลี่ยนยกเซตแบบนี้บางทีทรงการเล่นยังมีดู drop drop ไปคือผมว่าวันนี้ทางวิลล่ากับเชลซี rotation พอๆกันแต่ทรงบอลของเชลซีครึ่งแรกไม่ไม่ได้ข่มวิลล่าขนาดนั้นเพิ่งมาดีครึ่งหลังเองนะครับเพราะฉะนั้นผมว่า ผมว่ายังไม่ถึงกับคำว่าสมบูรณ์แบบ นะแต่ว่าอย่างน้อยๆ มันเห็นปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นเพราะตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นซีซั่นเองช่วงต้นฤดูกาลมันยังเอาไปปรับแก้ไปจูนทีมต่างๆพวกนี้ให้มันดีขึ้นได้นะครับก็เป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์ทีมกันต่อนะครับถือว่า นัดนี้ครึ่งแรกอาจจะเหนื่อยๆไปบ้างง่วงนอนไปบ้างแต่ครึ่งหลังโอ้โหมีช็อตที่เรียกอะดรีนาลีนได้เยอะแล้วผมดีใจกับแวร์เนอร์ว่ะแวร์เนอร์ยิงได้แสดงความยินดีอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับไม่รู้ว่าเกมเจอซิตี้จะมีโอกาสได้ออกสตาร์ทคู่กับโรเมลูลูกากูหรือเปล่านะครับแต่ก็วันนี้ภาพรวม happy นะครับถึงแม้ในเกมจะชนะไม่ได้แต่ว่าเป็นการชนะจุดโทษแล้วก็เกป้าฮีโร่แบบเนี้ยมันได้เห็นถึงสปิริตทีมที่ยอดเยี่ยมแบบเนี้ยผมโอเคนะสำหรับภาพรวมของการแหกขี้ตาตื่นมาดูนัดนี้นะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งนะครับทั้งยาถ่ายหนึ่งสองสามนะครับแล้วก็ยาธาตุจอมทองด้วยนะครับรวมไปถึง JIB นะครับสั่งซื้อได้ที่ เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับสล็อตโฆษณาผมว่างหนึ่งที่นะครับสามารถติดต่อมาทาง inbox ของ Facebook Fanpage ได้นะครับช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวไปนอนก่อนครับอัดคลิปเสร็จตีสี่ห้าสิบนะครับเดี๋ยวสิบโมงตื่นมาทำข่าวเข้ารายการ Half Time ต่อนะครับง่วงแน่นอนครับวันนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย